ป้ายยา มาอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้การเดินทางของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ต้องโทรไปหาน้องคนนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่น้อง Jimmy Akkaradech นะครับผม
ครับ
แม่เป็นครั้งที่สองที่พี่โทรมารบกวนเพราะว่าไปอ่านรีวิวหนึ่งเกี่ยวกับแอปที่ชื่อว่าตกลงมันอ่านเป็น Moovit หรือ Move It ครับผม
เออผมจริงๆแล้วผมอ่านยังไงผมอ่านเป็น Moovit นะฮะ
แต่ไม่ใช่โควิดเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยกันแต่เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องเขาต่อไปฟังสัก4นาทีกับรีวิวตัวนี้ขออนุญาตแปลงเป็นเสียงได้ไหมครับน้องจิมมี่ครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
ไปฟังกันเลยครับ
รีวิว Moovit แอปที่จะทำให้การเดินทางด้วยรถเมล์ง่ายขึ้นกว่าที่เคยสำหรับคนตาบอดแล้วการเดินทางด้วยรถเมล์ถือเป็นเรื่องค่อนข้างยากเลยละครับเริ่มตั้งแต่การเดินทางไปยังป้ายรถที่ใกล้ที่สุดเมื่อไหร่รถจะมาไปจนกระทั่งเมื่อถึงป้ายที่เราจะลงกระเป๋าที่ไม่คุ้นเคยกับคนตาบอดก็อาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเท่าที่ควรจนอาจจะมีปัญหาตามมาได้เช่นนั่งเลยป้ายเป็นต้น เพราะปัญหาที่จุกจิกแบบนี้ผมเลยได้ข้อสรุปจากความเข้าใจของตัวเองว่ารถเมล์จะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่คนตาบอดจะใช้บริการแต่เมื่อต้นปีที่แล้วบังเอิญว่าด้วยหน้าที่การงานทำให้ต้องใช้บริการรถเมล์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมได้เจอกับเจ้า Moovit แอปที่เป็นผู้ช่วยในการใช้บริการขนส่งสาธารณะทุกประเภทและเข้าถึงกับ screen reader ทั้ง iOS และ Android อธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือแอปนี้สามารถที่จะแนะนำวิธีการเดินทางไปยังเป้าหมายให้เราได้โดยเราสามารถเลือกวิธีการเดินทางที่สะดวกและใกล้ที่สุดมีทั้งรถไฟเรือรถเมล์และรถไฟฟ้าแต่ที่มีประโยชน์กว่านั้นก็คือถ้าเราเปิดให้แอปทำงานในขณะเดินทางระบบจะอัปเดตแบบเรียลไทม์และแจ้งให้เราทราบเป็นระยะว่าขั้นตอนต่อไปในการเดินทางคืออะไรยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับในการเดินทางจากห้วยเขืองไปยังสำนักงานเขตดุสิตถ้าจะใช้รถไฟฟ้าผมต้องนั่งหลายต่อมากตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปยังสถานีรถไฟฟ้านั่งไปลงสิรินธรและต่อรถมอเตอร์ไซค์ออกมาอีกเสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย2เท่า แต่ถ้าผมเลือกใช้รถเมล์ผมก็แค่นั่งรถมอเตอร์ไซค์มาขึ้นรถเมล์ที่ป้ายใกล้ที่สุดและสามารถลงป้ายรถเมล์หน้าสำนักงานเขตได้เลยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายลงไปได้มาก โดยในขณะที่รถเมล์กำลังวิ่งไปตามเส้นทาง Voice Over จะรายงานผ่านโทรศัพท์ด้วยว่าป้ายต่อไปคือป้ายอะไรต้องนั่งไปอีกกี่ป้ายจึงจะถึงเป้าหมายใช้เวลาเท่าไหร่แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋ารถเมล์จะลืมหรือเราจะลงผิดป้ายอีกแล้วละครับแต่อย่างที่รู้ๆกันว่าอัตราการวิ่งของรถเมล์แต่ละคันไม่ได้มีความเร็วสม่ำเสมอเหมือนรถไฟฟ้าคนที่จะเลือกใช้บริการรถเมล์อาจจะมีข้อกังวลว่าเราจะลงเลยป้ายไหมปัญหาตรงนี้ตัดไปได้เลยครับเพราะแอปจะแจ้งเตือนให้เราเตรียมพร้อมก่อนที่จะลงถึง2ครั้งและเมื่อเตือนครั้งที่3แปลว่า หาเราสามารถที่จะลงได้แล้วยกตัวอย่างเคสของผมเองก่อนจะถึงป้ายสำนักงานเขตดุสิต การเตือนครั้งที่1แอปจะแจ้งว่าจะมาถึงที่สำนักงานเขตดุสิตในไม่ช้านั่นหมายความว่าผมยังมีเวลาเตรียมตัวอยู่ การเตือนครั้งที่2จะมีเสียงบอกว่าเตรียมพร้อมในการเตือนครั้งนี้ให้เราลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้กระเป๋ารถหรือคนขับทราบว่าป้ายหน้าคือเป้าหมายแล้วและเมื่อเตือนว่าถึงเป้าหมายเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์แล้วก็ได้ครับเพราะมันคือป้ายที่เราจะต้องลงคงไม่มีเวลามาฟังเสียงจากแอป555โดยส่วนตัวใช้งานฟังก์ชันนี้แล้วพอใจมาก เพราะถึงแม้กระเป๋ารถเมล์จะไม่บอกว่าถึงป้ายไหนแล้วเราก็สามารถทราบได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องไปเรียกร้องให้รถเมล์ติดตั้งระบบเสียงบอกป้ายเหมือนรถไฟฟ้าให้ยุ่งยากเพียงแค่ใช้เทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทต่างๆแต่สำหรับบริการอื่นๆเช่นเรือผมก็ยังไม่เคยลองเอามาใช้นะครับ สรุปข้อดีและข้อสังเกต ข้อดี สามารถค้นหาเส้นทางและวิธีการเดินทางที่จะไปโดยใช้ขนส่งสาธารณะได้ครอบคลุมทุกบริการ โปรแกรมอ่านหน้าจอเข้าถึงได้ 100% มีเสียงบอกป้ายรถเมล์ตลอดเส้นทาง สามารถคำนวณระยะเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงหรือกำหนดเวลาที่จะเดินทางไปถึงเพื่อให้แอปบอกเวลาที่เราต้องเริ่มออกเดินทางได้เป็นตัวช่วยจัดการเวลาได้ในระดับหนึ่งเลยครับ เป็นแอปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่มีโฆษณา 100% ข้อสังเกต ในระบบปฏิบัติการ Android การบอกป้ายรถเมล์จะใช้งานไม่ได้เหมือนใน iOS แต่ก็ยังสามารถเตือนก่อนจะถึงเป้าหมายได้ปกติ ตอนจะขึ้นรถก็ยังต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอยู่นะครับเพราะแอร์พอยังไม่เตือนว่ารถสายที่เราจะขึ้นมาถึงแล้วถ้าเพิ่มการทำงานตรงนี้เข้าไปได้จะดีมากเบื้องต้นได้ส่ง feedback ไปยังผู้พัฒนาแอปแล้ว หวังว่าแอปนี้จะเป็นประโยชน์ลองไปโหลดมาใช้ดูนะครับมีปัญหาตรงไหนหรือพบข้อดีข้อเสียอะไรที่ผมอาจจะพูดยังไม่หมดมาคุยกันต่อใต้คอมเมนต์โพสต์นี้เลยผมลองเอาแอป Viabus ที่คนตาบอดหลายๆท่านบอกว่าเป็นแอปที่เราเข้าถึงมาเทียบกันดูก็พบว่าอันนี้ไม่ได้อวยนะครับ Moovit ดีกว่าเห็นอย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ถ้ายังไม่ได้ลองด้วยตัวเอง เพราะใช้ดีจึงบอกต่อนะฮะปลเคยวางแผนจะอัดวิดีโอตอนอยู่บนรถเมล์แล้วใช้แอปนี้เป็นตัวช่วยแต่ตอนนี้เปลี่ยนที่ทำงานใหม่แล้วเลยเว้นว่างจากการใช้รถเมล์ระยะหนึ่งแต่ก็ยังมีไว้ติดเครื่องอยู่ครับเป็นประโยชน์เวลาที่เพื่อนไม่คุ้นเคยกับเส้นทางเราก็สามารถช่วยหาเส้นทางและวิธีการเดินทางให้ได้ใครที่ยังใช้รถเมล์อยู่ลองทำเป็นวิดีโอมาให้เพื่อนๆคนตาบอดที่ยังตัดสินใจอยู่ได้รับฟังกันจะขอบคุณมากครับ เขียนโดย Jimmy Akkaradech 10 พฤศจิกายน 2022 เวลา 2:53 น. PM รู้สึกตื่นเอ ต้น
โอเคครับ กลับมาเรียบร้อยนะครับแหมรวดเร็วนะน้องจิมมี่นะครับผม
อ่าครับ
แหมก็เป็นเสียงเปรมวดีอ่านนะครับ อาจจะมีบางถ้อยคำอาจจะงงๆมีตื่นสระเอต้นด้วยครับผม ตื่นเต้นครับผม
ครับ
แหม ข้อความนี้บทความนี้เขียนเมื่อวันที่10ที่ผ่านมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่ะมันมีเมื่อกี้เล่าในนั้นคุณเปรมวดีอ่านให้ฟังว่าเมื่อก่อนไปทำงานแถวไหนนะห้วยขวางหรือ
อ่า
ยังไงนะครับ
คือจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับแต่ก่อนผมคือช่วงประมาณต้นปีผมไปทำที่ เขตดุสิตซึ่งตรงนั้นน่ะรถไฟฟ้าถ้าจะไปจริงๆคือต้องต่อวินออกมาอีกครับเสียเวลา
ครับ อ๋อครับ
ผมก็เลยมันจะมีแอปตัวไหนที่เราสามารถใช้รถเมล์ได้ไหมคือ ด้วยความที่ว่าผมก็มาอยู่กรุงเทพเพิ่งมาอยู่นะครับ
อ่ะยังไม่ชินทาง
ก็เลยไม่รู้ว่า ยังไม่ชินทางด้วยก็เลยไม่รู้ว่าเขาใช้แอปตัวไหนกัน
อ่ะครับ
ก็เลยลองมาหาใน Google ดูแล้วก็โอเคมันขึ้นเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเป็น Moovit อะผมเรียก Moovit หรือเรียกอะไรดี
มันสะกดยังไงนะขออีกทีครับ
มันสะกดเป็น M O O แล้วก็ VIT ครับ
มันจะ move ถ้า move มันต้อง M O V E เนาะ
MOVE ใช่ครับ
แต่นี้มัน M W O V แล้วก็ I
VIT
ติดกันหมดเลยฮะ
ใช่ครับติดกันหมดเลย ผมก็เลยจะอ่านเป็น Moovit แล้วกันเอาให้มันเข้าใจกันง่ายๆแต่จริงๆแล้วก็อาจจะเพี้ยนเป็น Moovit บ้างนะฮะก็คือเข้าใจตรงกันว่ามันคือแอปตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ครับ
เลยอยากจะมาป้ายยาเพื่อนๆว่ามันมีประโยชน์พอขึ้นรถเมล์ไปแล้วที่อย่างที่เล่าอ่ะในหลายๆครั้งเวลาขึ้นไปบอกพี่กระเป๋าไว้ว่า ผมจะไปลงเดอะมอลล์บางแคครับเนี้ย
อ่า
อย่างพี่นั่งสาย81 80 อย่างเงี้ย84 ไปรถมันเป็นทางตรงยาวเลยอ่ะ
ครับ ครับ ซึ่งเราก็จะไม่รู้
ว่าลงป้ายไหนแล้วหลายๆหลายๆครั้งกระเป๋ารถเมล์ลืมว่า
ว่า ใช่ครับ ลืมใช่ครับลืม
ลืมบางทีเลยไปอย่างพี่เดอะมอลล์บางแคพี่เลยไปถึงหนองแขมเงี้ยโอ้โหเหมือนไกลลิฟต์เลยทีนี้
ไกลครับแล้วก็ต้องนั่งวนกลับมาหรือไม่งั้นบางทีถ้าจะให้นับป้ายเหมือนรถไฟฟ้าก็นับไม่ได้ด้วยเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าที่มันจอดเอ้ยจอดป้ายหรือว่าจอดรถติดวะอะไรอย่างเงี้ย
หรือบางครั้งมีด้วยคือบางป้ายจอดบางป้ายไม่จอดอ่า
ครับ ครับ
อ่ะ
ซึ่งก็เลยไปเลยครับ
แล้วแอปนี้มีประโยชน์ยังไงครับผม
ก็จะมีประโยชน์คือมาช่วยตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าผ่านป้ายนี้ปุ๊บ คือเขาก็จะบอกไปเรื่อยๆเลยว่าป้ายต่อไปคืออะไรบอกเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับ
อ้าว
บอกเหมือนรถไฟฟ้าเลย
อ๋อครับป้ายทุกป้ายในป้ายรถเมล์ในเมืองไทยเราทุกป้ายมีชื่อเรียกใช่ไหมครับผม
ใช่ครับมีชื่อเรียกหมดเลย
อือหือคือเขาก็มีเสียง voice over อย่างที่บอกไว้ว่าแอปนี้เข้าถึง 100%
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น Android เนี่ยยังไม่บอกแต่ละป้ายใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ Android ยังไม่บอกป้ายที่เราผ่านแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะถึงปุ๊บก็คือบอกเหมือนเดิมมีเตือนเหมือนเดิมครับ
ที่เขียนไว้มีเตือน3ครั้งอย่างที่บอกใกล้ถึงพร้อมถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พร้อมถึงใช่ครับ
ถึงแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม
ครับ
อืม โอ้โฮแล้วมันนอกจากการเดินทางโดยรถเมล์ ตรงเนี้ยวิธีการที่เราขึ้นไปเราจะต้องทำไงบอกว่าเราจะเลือกโดยสารเฉพาะรถเมล์จากเลือกจากป้ายนี้ไปป้ายนี้อย่างงี้เหรอครับ
จริงๆเลือกจากต้นทางไปปลายทางได้เลยครับแล้วเขาก็จะหาสถานที่ที่คือจะหาป้ายรถเมล์หรือว่าการโดยสารอื่นๆที่จะไปได้ง่ายที่สุดที่เราเลือกที่เราสามารถไปได้ครับ
แล้วเขาก็มีแนะนำด้วยว่าต้องขึ้นสายนี้สายนี้อย่างงี้ด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ครับแนะนำด้วยครับ
โอ้ เออเพราะว่า
คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราเอาแบบสะดวกที่สุดก็คือตามแอปแนะนำหรือว่าจะเอาแบบเดินเปลี่ยนป้ายน้อยที่สุดหรือว่าจะเอาระยะทางเดินน้อยที่สุดอะไรเงี้ยมีให้เราเลือกได้ครับ
คือมีทั้งเข้าไปโหลดใน AppStore ก็มีเข้าไปโหลดใน PlayStore ก็มีอา
ใช่ครับ
แล้วมันต้องลงชื่อเข้าใช้ด้วยเฟซบุ๊กลงชื่อเข้าใช้ด้วย
ติด
Apple ID อะไรไหมอย่างงี้
ไม่ต้องครับถ้าเกิดว่าเราคือจริงๆถ้าเกิดว่าจะ login เราก็จะสามารถเข้าเป็นหนึ่งในชุมชนของ Moovit นี้ได้ก็คือ อาจจะไปบอกว่าเส้นทางตรงนี้มันขาดหายไปนะอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ใช้อย่างเดียวอะโหลดมาก็ติดตั้งแล้วก็เปิดใช้งานได้ปกติเลย
ครับ โอ้โฮแล้วนอกจากรถเมล์เนี่ยครับมันเห็นเมื่อกี้ที่ฟังเนี่ยมันมีทั้งเรือมีทั้งรถไฟฟ้า
ครับ ใช่ครับมีเรือมีรถไฟฟ้าฮะ
โอ้โฮ
มีเรือมีรถไฟฟ้าแล้วก็คือที่ผมไม่ได้เขียนลงไปในนั้นเนาะก็คือมันสามารถที่จะเพิ่มสมมติว่าตรงเนี้ยคือสถานที่ทำงานเราเรามาตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะ
อา
mark ไว้เป็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นที่ทำงานเราแล้วก็ตรงนี้เป็นบ้าน
อืม
ที่เป็นที่พักได้ด้วยครับ
อ๋อทำให้เราไม่ต้องมานั่งกำหนดจุดหมายปลายทางหรือต้นทางทุกครั้งอา
อ่าใช่ครับ ใช่ครับสามารถที่จะบันทึกปลายทางไว้แล้วก็ตั้งชื่อตามที่เราสะดวกเลยแล้วก็ถึงเวลาก็แค่ไป เลือกตามที่เราบันทึกไว้ได้เลยครับ
แอปนี้ที่เขียนไว้เมื่อกี้ฟังอีกถ้าได้ยินไม่ผิดฟรีด้วย
ใช่ครับฟรี
อา ไม่
แล้วก็เดี๋ยวผมขอเพิ่มเป็นความรู้นิดหนึ่งนะครับพอดีผมเพิ่งไปอ่านในเว็บไซต์เข้ามาช่วงก่อนที่
ครับ อาสนทนากัน
พี่จะโทรหาผมนิดเดียวใช่ครับ
ครับ
คือแอปตรงนี้เป็นตอนนี้เป็นของบริษัท Intel นะครับ Intel Company เนี่ยแหละครับที่เราคุ้นๆกันเนี่ยเข้าไปซื้อกิจการครับ
โอ้ ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้คือให้บริการอยู่ ทั่วโลกประมาณ112ประเทศแล้วครับ
ประเทศไทยเราคือหนึ่งในนั้น
ใช่ครับประเทศไทยเราก็หนึ่งในนั้น
ครับ แล้วตรงเนี้ย รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เต็มรูปแบบเลยคือภาษาคือเขาแปลมาตอนนี้รับรองรองรับทั้งหมด45ภาษาครับก็คือรวมในไทยด้วย
อาไม่ใช่แบบว่า ป้ายต่อไปป้ายดูสิตอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเป็น
อ่าก็ไม่มีครับก็คือเขาจะเขียนทั้งไทยทั้งอังกฤษไปเลยคือสามารถใช้ได้ทั้งคู่อารมณ์เหมือนหนึ่งรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเลย
อ๋อ อาๆ สถานีต่อไป
อ่า
สยามอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะเขียนสยามเป็นภาษาอังกฤษด้วยมีภาษาไทยกำกับด้วยครับ
อา โอ้เหรอเออน่าสนใจนะครับเดี๋ยวต้องโหลดเก็บไว้บ้างแต่พี่นั่ง2ป้ายเองอะครับจากเสาวรีย์มาปปสอะครับ2ป้าย
พี่ต้องหาเวลาลองนั่งรถเมล์แบบรอบกรุงเทพดูแล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยมันตรงจริงๆนะอะไรเงี้ย
อื้อฮือ อา เดี๋ยวจะเอาเวลาตรงไหนดีนะเดี๋ยวใครว่างมานั่งไปกับพี่ด้วยน้องจิมมี่วันไหนเรานัดทัวร์กันหือ
เออ ได้ไหม
แล้ว ใครบ้างครับที่เหมาะกับการใช้งานแอปตัวนี้ครับผม
ผมว่าทุกคนเหมาะครับเพราะว่าคือถ้าเป็นคนตาบอดเราเดินทางกันเองอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เผื่อเป็นทางเลือกด้วยบางที การใช้รถไฟฟ้าก็อาจจะต้องอย่างที่ผมบอกไปว่าการก่อนจะเข้าสถานีหรือออกสถานีหรือเข้าไปแล้วต้องรอปภต้องรอพนักงานมาช่วย
ครับ
เราแล้วก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราใช้รถเมล์ ไปถึงปลายทางปุ๊บเราลงแล้วถึงเลยอันไหนมันจะสะดวกกว่ากันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม แหมข้อสังเกตที่น้องจิมมี่เขียนไว้ให้เราได้ฟังคุณเปรมวดีอ่านให้คือ ยังไม่รู้ว่าเวลาอยู่ที่ป้ายก็ยังต้องขอความช่วยเหลือให้คนดูสายให้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็คือ เขาจะเตือนเมื่อถึงเวลาลงแต่สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราจะขึ้นสายนี้ รถที่วิ่งผ่านมาเราจะยังไม่รู้ว่าคือสายไหนเขาจะยังไม่เตือนว่า เขาจะยังไม่มีการเตือนว่าสายที่เราจะขึ้นมาถึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับ
เสียดายเนาะก็ที่น้องจิมมี่มีการ ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันก็คือตัว Via Bus อันนี้
อ่า
แอปตัวนี้เข้าถึงดีกว่า
ใช่ใช่ครับคือถ้าที่ผมลองนะถ้าที่ผมลองเพราะว่าเวียบัสก็เป็นแค่ของ คือเป็นของคนไทยที่ทำใช้กันในประเทศไทยเองแต่ว่าแอปตัวนี้คือเขากระจายไปทั่วโลกแล้วนะครับ
จริงๆ Via Bus มันดูได้เลยนะว่ารถวิ่งเข้ามาแต่ดูแบบตาดีนะดูแบบตาดี
อ่าอ๋อใช่ใช่มันจะเป็นเหมือนเป็นเส้น GPS วิ่งตามรถนะฮะ
ใช่เรา fix ไว้เลยว่าเราจะรถคันนี้มันจะเห็นเลยว่ารถตอนนี้อยู่ตรงประชาสงเคราะห์รถตรงนี้อยู่มาวนเสาวรีแล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันเห็นกี่คันแต่ว่าคนตาบอดเราเข้าไม่ถึงโอ้โห
ครับ
เสียดายนะ แต่ว่าตัวนี้เมื่ออยู่บนรถเมล์ น้องจิมมี่ บอกกับเราว่าช่วยคุณได้นะครับคุณจะได้ไม่ต้องไปถามตะโกนถามบางทีผมเนี่ยชอบตะโกนถามลงปปส.
อ่า ถึงไปไหนแล้ว
ด้วยนะครับอย่าลืมผมนะอย่าเลยนะอย่าเลยอย่างเงี้ย
อ่า ครับครับ
ช่วยได้
แล้วเราเอาผมนึกได้อีกตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
เราสามารถเปิดให้เขาทำงานเบื้องหลังสมมติว่าผมอยู่บนรถแล้วเราอาจจะไม่ถ้าเรานั่งยาวๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งฟังก็ได้ว่ามันผ่านป้ายนี้ป้ายนี้ป้ายนี้แล้ว
เล่น Facebook ได้ไหมเล่น
เราสามารถ
Facebook
ได้ได้ครับได้ครับ
แต่
ใน Facebook ได้เปิด YouTube ได้ไอแอปตัวนี้ก็จะทำงานอยู่เบื้องหลังแล้วก็เขาก็จะตึก
แต่เราต้องมีสมาธิหน่อยใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวฟัง YouTube ฟังเพลินฟังคุณสรยุทธ์ตอนเช้าฟังไทยรัฐฟังอะไรต่างๆนานาเนอะ
คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาทำงานอยู่เบื้องหลังถ้ามันใกล้ถึงเขาก็จะเตือนเหมือนเดิมครับก็จะสั่น
อ๋อ
ก็จะมีการสั่นด้วยมีเสียงเตือนด้วยครับ
หรือไม่เราต้องเปิดอะไรการหลบเสียงไว้เพื่อให้เสียงของ
อ่า
YouTube สองเสียงของวิทยุลดลงอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แหม น้องจิมมี่ครับขอบคุณมากๆเลยที่มาป้ายยาแอปดีๆอย่างเงี้ยให้กับพวกเราชาว1414นะครับขออนุญาตนะครับที่จะมีบทความดีๆเราจะ
ได้ครับ
มีการ call from phone อย่างเงี้ยมาหาเพื่อมาแนะนำกับเพื่อนๆอีกนะครับแล้วช่วยแนะนำนิดนึงอันเนี้ยเราไม่ได้มีการแนะนำการใช้งานเพื่อนๆที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยพอแอปมันเข้าถึงหมดเนี่ย ถือว่าคนที่แบบใช้งาน voice over ประมาณนึงได้ Talkback ประมาณนึงได้เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้จากตัวแอป
อ่า
Moovit หรือ Moovit เนี่ยเองได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับ
มันง่ายใช่ไหม
มันง่ายมากก็คือแค่ปัดซ้ายขวาอะไรเงี้ยเราก็ double tap เข้าไปเป็นช่องข้อความขึ้นมาพิมพ์ปกติเลยครับใช้งานง่ายๆไม่ได้
แต่แอปนี้อย่าลืมใช่ไหมต้องเปิดบริการระบุตำแหน่งที่ตั้งไว้ด้วย
อ่าใช่ครับต้องเปิดให้เขาแบบอนุญาตอาจจะอนุญาตเสมอเลยก็ได้ครับอนุญาตแบบ
อ่า อนุญาต
ให้เขาเก็บตำแหน่งเราด้วย
ในระหว่างใช้งานแอปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม อ่า
อ่าใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเขาเตือนอยู่เบื้องหลังแล้วเราไม่รู้อะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่า น้อง Jimmy ครับฝากอะไรกับเพื่อนๆในการเดินทางออกสู่ภายนอกของพวกเราหน่อยครับว่าเราจะต้องดูแลระมัดระวังตัวอย่างไรครับ
ครับก็ คือ การเดินทางของเราเนี่ยมันมีเทคโนโลยีมาช่วยอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวังก็คือบางทีเทคโนโลยีอาจจะไม่แม่นยำเสมอไปนะเราก็อาจจะต้องใช้ ทักษะติดตัวด้วยนะครับใช้ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างคือมันต้องเอาหลายๆอย่างมาประกอบกัน ไม่ใช่ว่าเอ้ยมีแอปตัวนี้แล้วฉันจะไม่พึ่งพาใครเลยฉันจะไปคนเดียวฉันอะไรอย่างนี้คือจริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้บางทีวิ่งผ่านตรงที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตมัน
อืม อ่ะ
delay มันก็อาจจะไม่ได้ตรงเสมอไปก็ได้ครับ
อ่า อืมอ๋อเคยเจอใช่ไหมครับบางทีมัน
เฮ้ยเคยครับ
ช่วงเน็ต มันขึ้นเป็น 3G อะนะบางทีมันขึ้นเป็น 3G
ใช่ใช่ครับ
เน็ตมันจะห่วยลงเลยทันทีทันใด
ใช่ครับบางทีเวลามันขึ้น delay ปุ๊บเราต้องมากดระบุตำแหน่งปัจจุบันอีกทีหนึ่งคือเขาตามเราไม่ทันก็มี
อ๋อ เออเออแหม่เป็นข้อสังเกตที่ฝากไว้กับพวกเรานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้อง Jimmy Akkaradech อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ
แหม่
ยินดีครับ
ในท้ายที่สุดของรายการนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับใครมีแอปพลิเคชันใครมีอุปกรณ์อะไรฮาร์ดแวร์ดีๆก็อย่าลืมกับป้ายยาจากทาง1414 Plus วันนี้ผมนายหมอคอมและน้อง Jimmy Akkaradech ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ